สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะ ว้ายวุ่นวายยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา กว่าจะเสร็จธุระกว่าจะได้กินกาแฟกินกาแฟไปแล้วพี่น้องทั้งกินทั้งแพ็คของนะทั้งกินทั้งแพ็คของแล้วก็ให้ลูกขนออกไปส่งเรียบร้อยนะคะบักขามส่งมื้อนี้นะคะสิบหกกิโลบักขามแช่อิ่มสิบหกกิโลเอาไปส่งเรียบร้อยแล้วนะคะกับน้ำบานเฮาเฮากะเอาไปส่ง เอาไปส่งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะคะบักขามแช่อิ่ม พูดแล้ว เดี๋ยวให้บนนั้นสั่งมาใหม่ก่อนนะคะให้บนสั่งมาใหม่ก่อนเด้อสิเฮ็ดอีกอยู่ดอกเออผู้ใดยังบ่ทันได้กินก็จังค่อยว่ากันสำหรับพี่ทางเชียงรายนะคะเฉพาะมะขาม แปดกิโลนะคะน้ำพริกปลาทูปลาร้าบองด้วยอีกหนึ่งกิโลรวมเป็นเก้ากิโลนะคะส่ง เอาไปให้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 ลูกเอาใส่รถปิกอัพออกไปนะคะไป อ่าส่ง อำเภอพุ่นละแล้วก็ ลูกก็จะไป ซอยญาตินะคะเอาเขาขึ้นเล่าต่ออืมเขาจ้างพายุเข้านะคะทุกคนพายุเข้าอย่าง โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มเลยอันบ้านพวกยายบุญเมื่อวานนี้เกี่ยวเข่าเนาะแบบว่าทุลักทุเลพี่น้องเพราะเกี่ยวเข่าอ่า อุ้มแรกแม่นบ่อุ้มแรกยายบุญเอาไปขาย เพราะมันเต็มอุ้มรถก็เอาขึ้นมาอ่าเทใส่รถตุกๆเนาะอ่าใส่รถอีแตนเฮาเลียนไปที่สางเขาที่เขารับซื้อ หลังจากนั้นอ่าพ่อ เคลียร์จากตรงนั้นเสร็จเนาะอันทางอันเฒ่าแก่สางเขาเขาซื้อเรียบร้อยแล้วแลนตีรถเป้ากลับไป กลับไปไปเอาเขาอยู่หน้าไปเอาเขาอยู่หน้าพอดีเขาก็เกี่ยวเสร็จ เกี่ยวเสร็จเอามาลงอยู่ล้านล้านหน้ายายซานเนาะอ่าอยู่กองเฟียงอยู่ขอกงัว ของยายซานก็คือยายบุกก็ไปตากซอยสองมือสามมือแล้วมันก็แห้งแล้วมันบ่ก็แบบปวดมาตอมตอมกันไว้เฮ็ดเป็นคู่ไว้แล้วก็ อันจ้างพวกหลานๆญาติๆยายซานล่ะไปกอกซอยสี่คน กำลังกอกมาเนิดมานึงกันอยู่ยายบนกับตะนวลกับพากันเอาเข่าลงรถเอาเข่าเข่าเปียกที่เฮาเกี่ยวมาน่ะลงรถแม่นบ่พอขนลงรถเสร็จ ฝนมาเลยบัดนี้พี่น้องฝนหึมหึมมาบัดนี้ก็ ซุ่มหลานที่ไปกอกเข่าที่มันแห้งอ่ะ คือหยุดกอกเลยหยุดกอกหยุดไว้พากันเอาเอ่อผ้าหาผ้าหาหยังผ้าลุงผ้าล้านให้ไปคุ้มกันมือมือนึง ก็หลังจากที่เอาเข่าเปียกที่เขาเกี่ยวออกจากต้นเสร็จเรียบร้อย เอาลงกองไว้แล้วหาผ้าคลุมเลยบัดนี้ก็หาผ้าคลุม เพิ่นก็มาขนเอาเข่าที่หลานๆกอกไว้เป็นเป็นกระสอบมัดปากแล้วนะ ดันขึ้นรถดันขึ้นรถแล้วก็แล่นเข้าไป อ่าหลบฝนอยู่ในโรงรถอยู่หน้าทุลักทุเลกันเมื่อวานนี่เมื่อยเอเล่เลยทุกคน เมื่อยเอเล่ บัดนี้มื้อนี้มีแนวโน้มว่า พายุเข้าเต็มๆเลยนะคะอีกประมาณสองชั่วโมงข้างหน้าพยากรณ์อากาศคือเฮาเฮาเฮาก็เบิ่งนั่นแหละก็บ่คิดว่ามันจะ โง่ขึ้นมาอีกบ่มุมบ่วิดพี่น้องเอ้ย บ่ให้ไผเสียเปรียบไผได้เลยชุดแรกเป็นเข่ากอขอก็โดน อาทิตย์หนึ่งเต็มๆรอบสองเป็นข้าวมะลิ คนที่มีทั้งข้าวมะลิทั้งข้าวกอขอคือโดนทั้งสองสองลูกเลยโดนทั้ง โดนทั้งอ่าพายุฝนของกอขอรอบแรก อืม กฐินแล้วพอดีช่วงนั้น แล้วก็ เชยใส่แล้วกระทงเลยจนว่ากฐินจนฮอดลอยกระทงฝนตกเป็นอาทิตย์อาทิตย์ ก็เพิ่งสิซาไปได้ประมาณสี่ห้ามื้อก็นึกว่ามันสิเบิดไปแล้ว มันกลับเข้ามาอีกบัดนี้อืมเป็นพายุอีหยังของมันก็บ่รู้ พัด มาทางไทยบัดนี้ถล่มอีกโอ้พี่น้องอ่ะจังได๋ก็รับ รับกันไปนั่นล่ะสภาพอากาศแนวใดก็ได้เนาะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้มันเป็นธรรมชาติ มันบ่มีผู้ใดฝืนธรรมชาติได้ทุกคนเฮาก็ต้องรับมือกับมันนะคะแก้ แก้แก้ไขแก้ไขก็คืออ่ะมันตากยังบ่ได้เฮาก็คุมไว้ก่อนเฮาก็ อ่าหาทางป้องกันปกปิดไว้ก่อนอีหยังประมาณนั้นล่ะอืมเสร็จ มันพายุออกเฮาก็จังค่อยตากกันใหม่มันก็บ่สายดอก หมู่บ้านนี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่โลดเนาะแล้วก็ นอนตื่นขึ้นแล้วก็โทรมาแม่นบ่นี่ผมก็ ทายให้เบิ่งว่าเออเนี่ย ตอนเนี้ยคือ หมู่บ้านนี่มันช่วงแลงนี่บนได้เกี่ยวช่วงบ่ายแม่นบ่ จนสิแล้วได้ก็สี่โมง ฝนมาพอดี บัดนี้อันเจ้าก็โทรมาเดี๋ยวผมก็ว่าเออเนี่ยมื้อเนี้ยฉันกำลังเกี่ยวข้าวก็ทายให้เบิ่งแล้วก็ว่า ข้าวงามแล้วว่าอัน แต่มันก็มีน้ำแม่นบ่เพราะว่า หน้าบ้านแถวยายบนน้อยนักน้อยนาสิได้เกี่ยวข้าวแห้งข้าวที่มันบ่มีน้ำแม่นบ่ น้อยนักน้อยนา บัดนี้อ่าพ่อ พ่อมี มันมีน้ำช่วงเกี่ยวข้าวเราก็สิแบบว่าน้ำแห้งเขาเจ้าก็สิไปไปอัดเฟียง ทุกปีมันก็สิเป็นแบบนี้เลยเลยนะคะมันสิเป็นแบบนี้พอเราเห็นน้ำมันบ่พอรถเกี่ยวออกมาเป็นคลองเป็นเป็นเป็นคลองรถติรถเกี่ยวตีนรถเกี่ยวน้ำมันก็สิเหลียวเห็นแล้วว่า อันเป็นหยังน้ำคือหลายแท้อ่ามันมีการเปียกชื้นเยอะเหรอน้ำเยอะอีหยังแล้วก็ถามเนาะก็แล้วผมก็บอกว่าเออมันจะเป็นแบบนี้ของทุกปีแต่คือเฮาเกี่ยวข้าวเนี่ย ถ้าข้าวเฮาบ่ล่มนะมันจะบ่เปียกน้ำ แต่เฮาก็ต้องเอามาตากเพราะว่ามันมันมันยังไม่แห้ง พอเกี่ยวออกจากต้นเสร็จเราก็ต้องมาเทลงกับอ่าสนามหรือลานแล้วก็ตากแดดให้มันแห้งแต่อืมพอดีว่ายามมื้อแลงมาเนาะฝนตกเยอะมันก็เลยเพิ่นก็ถามว่าพอตอนแลงมาเราก็ถามว่าอ่าอยู่เกี่ยวข้าวเสร็จบ่ ฉันหวังว่ามันอ่างานของคุณจะผ่านไปด้วยดีเดี๋ยวผมก็เลยว่า ฉันเกี่ยวเสร็จแต่ว่าฝนตก ข้าวที่ฉันเกี่ยวขึ้นมาเอาเทไว้ที่สนาม อาตาก มันเปียกไอ้บนว่าโดนฝนเปียก แล้วก็โอ้ darling แล้วว่า เธอคงจะเหนื่อยฉันหวังว่า ฉันหวังว่ามันจะดีขึ้น มันจะมีแดดในเร็วๆนี้อหย่างประมาณนี้แล้วก็ให้กำลังใจเออก็ว่าบ่เป็นหยัง เราก็เลยว่าต้องรอก็ต้องรอให้มันมีแดดเฮาจังสิตากได้อีหยังสิเนาะแล้วก็ว่าแล้วก็ให้กำลังใจเราว่าอืมขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเสร็จจากงานตรงนี้แล้วอยู่สิเฮ็ดหยังต่อยายก็ว่าฉันก็ทำของฉันของทำอาหารขายของฉันจนกว่าจะถึงวันที่อ่าฉันจะไปหาคุณอีหยังสินะแล้วก็ว่าโอเคขอให้อยู่ผ่านพ้นไปด้วยดีเอาไว้อ่าเราเจอกันแล้วคุณจะได้พักผ่อนอีหยังสินะก็ให้กำลังใจกันแล้วก็นับมื้อนับเว็นคือกันแล้วแล้วอ่ะเมื่อวานเนี่ย เพิ่นไปซื้อไอ้เพิ่นไปซื้ออันหูฟังแปลภาษามาแล้วเนาะเพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้ฉันทดลองอยู่มาทดลองกับฉันสิอืม อยู่ทดลองเว้าเบิ่งแล้วว่าฉันทดลองเว้าแล้ว อ่าฉันรู้สึกว่ามันโอเคนะ ฉันเว้าเป็นภาษาบ้านฉันมันก็แปลไปเป็นภาษาไทย อ่าคุณลองคุณลองอ่าเว้าเป็นภาษาไทยบ้านคุณเบิ่ง แล้วมันจะแปลเป็นภาษาบ้านฉันบ่อิหยังสินะแล้วก็ให้ยายบนเว้า ยายบนก็บอกใส่โทรศัพท์ยายบนไปละแล้วก็เอาหูฟังอ่ะมาใส่ แล้วแล้วก็เปิดลำโพงมันบ่มันก็ อืม อยู่ลองพูดซิพูดภาษาไทยยายบอกว่า I miss you darling เนาะเป็นภาษาอันอังกฤษแต่ว่าเฮาก็บอกเป็นภาษาไทยอืม ฉันคิดถึงคุณที่รักมันก็เป็นมันก็แปลเป็น I miss you darling แล้วก็โอเค very good perfect แล้วว่า perfect very good แล้วก็ดีจะเออเอาละเดี๋ยวเขาจะได้ไปอ่าใส่กันอยู่พุ่นแต่ก็คุยเมื่อคืนคุยเด็กคุยจนเด็กกันแหละเดี๋ยวแบบ เทิงหันใจบ่ออกเมื่อคืนนี่จามโดนฝนมาแล้วก็จาม เราก็เลยว่าเอออยู่กินยาซากินยาแล้วก็นอนพักผ่อนซานะก็เลยคุยกันแล้วก็ได้นอนนั่นแหละก็นั่นแหละทุกคน สำหรับคนที่อ่าเตือนมานะว่ายายบนจะไปเชื่ออะไรมากนะนู่นนี่นั่นจังสันจังสี่เอออาจจะเป็น อ่าฝรั่งที่อยากจะมาเกาะเราอาศัยเราหรือเปล่าอหย่างสี่เนาะกะ ก็บ่เป็นหยังนะคะเตือนมาเฮาก็ฟังแหละแต่ว่า คนที่เตือนมาว่า คนที่เตือนมาว่าระวังเขาจะมาหลอกระวังโน่นนี่นั่นระวังจังซั่นอันนี้ยายบนขอบอกนะคะว่าบ่ต้องห่วงยายบนเด้อนะคะยายบนก็มีประสบการณ์ยายบนก็เคยเฮ็ดคลิปนะคะไปดูหลายๆอย่าง เจอมาหลายๆแนวแล้วก็มาเฮ็ดเป็นคลิปเตือนเพื่อนๆยายบนก็เคยสอนมาแล้วนะคะสอนเพื่อนๆเตือนเพื่อนๆทำเป็นคลิป แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันหลายนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งยายบนอาจจะประมาณว่ายังไม่รู้ประวัติยายบนว่าผ่านอะไรมาบ้างจังซี่เนาะอ่าเพิ่นก็หวังดีก็คิดว่าเฮาบ่ฮู้หยังเพิ่นก็ว่าเออระวังเด้อจังซั่นจังซี่ผู้ชายอาจจะมาอาศัยเราจังซั่นจังซี่อืมเห็นเฮาอ่ะแบบมีบ้านมีอ่า ที่มีทางโน่นนี่นั่นเขาอาจจะมาอาศัยเรา ก็บ่เป็นหยังนะคะก็รับฟังนะคะแต่ยายบนอ่ะ ก่อนที่ยายบลจะ ทำอะไรลงไปยายบลศึกษานะคะ ศึกษาทุกอย่างนั่นแหละยายบลก็เคยนะคะ เคยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของยายบลได้ฟังได้รับรู้อย่างเช่นที่ว่าเวลาเราเรา แชทคุยกับฝอเนี่ยฝอคนไหนที่ซักถามประวัติเราในในหน้าที่การงานและฐานะ ยายบลจะรู้เลยนะคะยายบลจะรู้ เพราะว่าฝอพวกนี้มันอาศัยว่ามันใกล้จะเกษียณแล้วคือมันหา หาบนอยู่ก็คือแบบว่าถ้าฉันเกษียณแล้วอ่าเฉพาะเงินเกษียณฉันแค่นี้มันคงไม่พอถ้าฉันย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยแล้วมีที่พำนักพักพิงได้เมียที่มีฐานะดีฉันก็อาจจะอ่าไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอาจจะพออาจจะอยู่ได้สบายๆเขาก็ศึกษาคือกันแม่นบ่พวกฝรั่งมันก็ศึกษาคือกันแล้วมันก็จะแชทหามันก็ก็มาเข้ากลุ่มหา อ่าผู้สาวหาแฟนหาหยังอ่ะเข้าเว็บหาครูหาหยังแล้วมันก็จะซักถามซักถามว่าคุณทำงานอะไรคุณมีหน้าที่การงานอะไรคุณมีรถไหมคุณมีบ้านไหมคุณมีนั่นมีนี่บ่จังเสีย อันนี้ก็คือบางคนก็กระถามเป็นธรรมดาแหละแต่บางคนมันถามเพื่อจะหาแนวทางนะหาความที่ว่าอยากรู้ว่าใครมีอะไรบ้างมันพอที่จะคุยด้วยพอที่จะเกาะเนี่ยคือยายบลก็เคยเอามานะคะเคยเอามาแชร์เป็นประสบการณ์แชร์เป็นคลิปให้ หลายๆคนได้เบิ่งแต่คนที่เขามาบอกยายบลว่า เขามาสอนยายบลเขามาเตือนยายบลว่ามันมีฝรั่งอยากจะมาอาศัยเฮาจังซั่นยายบลรู้นะคะรู้จนว่าได้เอามาเฮ็ดเป็นคลิป แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้พิจารณานั่นแหละนะก็ขอบคุณอยู่แต่สำหรับคนที่คิดว่ายายบลบ่รู้หยังนะคะ ก็เขาไปเบิ่งเขาไปไล่เบิ่งคลิปยายบลยายบลทำคลิปมาเนี่ยจะเข้าหกปีนี้นะคะทุกคนบ่แม่นบ่แม่นน้อยๆนะคะแล้วก็อยู่ในสายฝอนี่ก็ หกปีเข้าเจ็ดปีคือกันนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะสองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนณตอนนี้นะคะจักปีแล้วนะคะเขาก็เรียนรู้ตลอดนะคะทุกคน นั่นแหละก็ขอบคุณอยู่บัดนี้ยายบลเวลาแชทอะเวลาแชทกับฝอเนี่ยยายบลจะบอกเลยว่า ถ้าเขาถามยายบลบอกว่าฉันไม่ได้รวยฉันจนฉันเป็นคนชนบทฉันอยู่ต่างจังหวัดฉันไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพหรือแบงคอกอะไรประมาณนี้ยายบลก็จะบอกไปเลยว่าฉันเป็นชาวนาที่จนนะ farmer ที่ประเทศฉันไม่ได้รวยเหมือน farmer ที่เมืองนอกยายบลก็จะบอกเลย เราต้องทำนาเพื่อจะมีข้าวไว้กิน แล้วก็ดิ้นรนหาเงินทำงาน พิเศษนู่นนี่นั่นเพื่อจะได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัวเพราะฉันไม่ได้มีงานเป็นหลักไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ทำงานบริษัทไม่ได้มีหน้าที่การงานที่เป็นหลักเขาจะบอกไปเบิดนะคะ เขาก็สิบอกไปเบิดแล้วมันก็สิรู้ว่าเฮาบ่มีหยังมันก็จะโอเคพอมันโอเค มันก็จะค่อยๆหายไปหรือบางคนมันก็ บ่คุยกับเฮาไปเลย นี่คือฝอที่เขาอยากจะหาที่เกาะ แต่กับพ่อใหญ่นี่ หรือผู้ใดก็สร้างที่ยายบุญคุยอ่ะ ยายบุญจะบอกหมดทุกอย่างแล้วยายบุญทำอะไรยายบุญก็ถ่ายถ่ายวิดีโอคอลให้เห็นหมด นะคะแพนให้เห็นหมดยายบุญ เฮ็ดน้ำพริกแพ็คแพ็คน้ำพริกเฮ็ดมะขามไปหน้ายายบุญ ถ่ายให้ดูหมดวิดีโอคอลให้ดูหมดนะคะไม่อายไม่อายในในในอาชีพตัวเองไม่อายใน การดำรงชีวิตของตัวเองมึงรับได้กูก็คุยมึงคุยกับกูกูก็คุยนะคะถ้ามึงรับบ่ได้ก็โอเคเขาก็หาไปจนกว่าจะคนที่ชอบเราด้วยด้วยตัวตนของเราไม่ได้ชอบที่ฐานะ การงานการเงินของเขานะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะไงอันนี้เราก็มีบ้านเรามีบ้านเรามีรถเรามีงานเฮ็ด นะคะแต่เราก็บอกว่าฉันไม่ชอบอากาศหนาวฉันก็ชอบอากาศร้อนคือคุณ อืมยายบอกเลยว่าเออถ้าเป็นไปได้นะถ้าคุณเกษียณแล้วคุณอยากมาอยู่เมืองไทยบอแล้วก็ว่าเออฉันอาจจะฉันก็ชอบอยู่นะเออเดี๋ยวเราเจอกันแล้วค่อยแผนอนาคต จังเสียก็คือเราสิบอกว่าเออฉันจะไปอยู่คุณนู่นนี่นั่นเขาก็ยังไม่ได้เว้าปานนั่นแต่ว่าเขาก็คือแผนถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากจะไปอยู่เมืองไทยเขาก็เลยว่า ถ้าคุณคิดว่า คุณชอบฉันคุณชอบประเทศไทยถ้าเขาเจอกันแล้ว ถ้าเป็นไปได้คุณก็มาอยู่ที่เมืองไทยช่วงหน้าหนาว หน้าร้อนเราก็กลับไปอยู่ที่นู่นได้ฉันก็สามารถไปกับคุณได้ยังเสียนะเขาแล้วก็ว่าโอเคแล้วเราเจอกันเราเราเราค่อยแพลนอนาคตก็คือเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาสิเป็นอย่างไรตัวตนที่แท้จริงนั่นล่ะเรียนรู้กันก่อน สำหรับคนที่เตือนยายบนหวังดีก็โอเคก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณมากๆที่ย่านยายบนโดนหลอกนะคะ โอ้ปานนี้แล้วพี่น้อง เดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ อายุเราก็ขนาดนี้แล้วเราไม่มีอะไรที่จะ ให้เขาหลอก แมนยูบางคนอ่ะแบบว่า บ่ต้องว่าฝรั่งหรอกบ่ต้องว่าฝรั่งเลยคนไทยด้วยกันนี่ก็ยังหลอกกัน หลอกกัน หลอกกันได้ขายที่ขายทางได้กู้หนี้ยืมสินโอนเงินให้กันไปลงทุนให้ผู้ชายไปลงทุนนู่นนี่นั่น ก็คือมัน มันเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นพวกหลอกลวงโดยโดยตรงหรอกพวกมันเนี่ย บ่ต้องว่าแต่ฝรั่งคนไทยก็คือกัน หาหลอกกันเอง เสียรู้เสีย เสียรู้เสียนั่นเพราะออนไลน์เพราะรักในออนไลน์เห็นบ่ที่ออกข่าวที่นั่นเสียไปสองล้าน ผู้ชายสิว่าเป็นเชฟอะ ที่ว่าเป็นเชฟ เราเงินเดือนเป็นแสนอะมาตีสนิทพากินพาเที่ยวแบบให้ไฮโซโกเก๋ ไปตะบนโลหรูนู่นนี่นั่นพอพ่อมัน จับได้แม่นบ่ผู้ชายจับผู้หญิงได้ เขาหลอกให้ผู้หญิงอ่ะออกรถให้ให้ผู้หญิงมาลงทุนนู่นนี่นั่นให้เอาไปเอามาเชิดหมดทุกอย่างผู้หญิงเสียเงินสองล้านกว่า ระยะแค่ไม่ไม่ไม่กี่เดือนเป็นแค่ปีอ่ะทุกคนลองเบิ่ง ผู้ชายไทยนี่แหละไปเจอกันที่แอป อ่า บาดูเฮ้ย ทินเดอร์คือบาดูนี่แหละอืม คนไทยพี่น้องก็ต้องอีหยังมากมายนะคะเราแชทเราก็ต้องมีสติแล้วก็มีประสบการณ์ นั่นแหละทุกคนเอาบ๊ายบายยายบลสิออกไปหน้าก่อนมืดตื้อ อ่าจะออกไปเบิ้งเขาเบิ้งน้ำแหละแต่ว่าคงจะตามบ่ได้ดอกยายซานกันรอนะคะขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนเด้อ